ห้าร้อยชาติ กปิชาดก ชาดกว่าด้วยการโกหกหลอกลวง ภิกษุในพระพุทธศาสนานั้นแม้จะมีพระพุทธวินัยเป็นวัดปฏิบัติควบคุมอยู่อย่างดีแล้วก็ตาม แต่ด้วยเหตุแห่งกรรมยังทำให้พระศาสนาต้องหมองมัวอยู่บ้างเพราะภิกษุบางรูปผิดพระวินัย พระพุทธศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารในพุทธกาลนั้นก็ทรงเคยปรารภถึงภิกษุผิดศีลข้อมุสาวาทผู้หนึ่งที่มาบวชอยู่ในพระศาสนาของพระองค์ ภิกษุรูปนี้เป็นชาวเมืองสาวัตถีเหมือนภิกษุส่วนใหญ่ในมหาวิหารนี้เป็นสงฆ์ผู้ขาดศีลข้อโกหกหลอกลวงมาตลอดพรรษาและยังกระทำผิดพระพุทธบัญญัติข้อนี้ต่อไป โดยผู้ใดทัดทานก็ไม่ฟัง
เป็นผู้ทรงศีลแท้ๆแต่ยังมุสาโกหกคนเข้าไปทั่วช่างไม่บังควรโดยแท้
ใช่ใช่ใช่สงสัยจะท่องพระวินัยข้อมุสาวาทาไม่ถูก อย่างนี้มันน่าจับสึกซะให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
ทั้งยังแสวงหาประโยชน์จากเหล่าภิกษุอื่นด้วยการหลอกลวงเป็นอาจิน
นี่ท่าน ลาภสักการะของเราล่ะ คฤหัสถ์ที่ทำบุญน่ะสั่งว่าให้มาเรียกเอาจากท่านเอาเอามาเร็วๆสิทำเป็นหน้างงอยู่ได้เออ
เล่นกันนิ่มๆเนียนๆอย่างนี้เลยแล้วเนี่ย อืม ไม่ไหว
หลายครั้งยังกล่าวเท็จกับอุบาสกอุบาสิกาหลอกลวงเอาทรัพย์บ้างของกินของใช้บ้างตามแต่สถานการณ์จะอำนวย
เอาเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเออเอาของอะไรทำบุญเหรอวันนี้
อ๋อ ลูกจันลูกสมอเอาไว้ฉันในฤดูหนาวเจ้าค่ะ ส่วนผ้าห่มยังไม่มีนะเจ้าค่ะ แต่ก็คงจะได้ในเร็ววันนี้ แล้วจะนำมาถวายเจ้าค่ะ
สาธุอาตมาก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะโยม <laughs> เป็นไปตามแผน
กระทั่งใกล้ฤดูหนาวคราวหนึ่งพระภิกษุผู้มุสายังกล้าลวงให้คนวรรณะช่างมาก่อเตาผิงไฟให้ตนโดยพูดให้เข้าใจว่าทำถวายแก่พระเถระ
พระเถระหลายรูปชราภาพมากแล้ว ถ้าเจออากาศเย็นเข้าไปจะอาพาธได้ โยมมาทำเตาผิงไฟเป็นทานให้แบบเนี้ยกุศลแรงนะโยม
สาธุ ขอรับพระคุณเจ้า
การแก้หนาวด้วยการลวงอุบาสกในครั้งนี้เป็นเหตุใหญ่ ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมาพบเห็นเข้าก็สุดจะห้ามปรามเพราะเอื่อมระอา จึงพากันเข้าเฝ้ากราบทูลต่อพระบรมศาสดาในธรรมศาลาคราหนึ่ง
เดี๋ยวเนี่ยกล้าหลอกให้ชาวบ้านมาทำเตาผิงไปให้ตัวเองถึงในวัดในวากันเลยหรือเนี่ย ช่างไม่เกรงอกเกรงใจพระบรมศาสดากันบ้างเลย
เห็นทีคงต้องแจ้งแก่พระบรมศาสดาซะแล้วล่ะท่าน ขืนปล่อยไว้อะชาวบ้านจะเดือดร้อน และพระศาสนาของพระพุทธองค์จะมัวหมองได้นะท่าน
อืมจริงด้วยงั้นเรารีบไปกันเถอะ
สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อสดับว่ายังมีสงฆสาวกผู้บวชในพระพุทธศาสนาอันมีหน้าที่นำเวไนยสัตว์ให้หลุดล่อนออกจากเปลือกตมแห่งกิเลสพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง กลับมาบำเพ็ญผิดหลอกลวงผู้อื่นอยู่อีกก็ปรารภถึงภิกษุนี้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันภิกษุนี้เมื่ออดีตชาติก็เคยเป็นผู้ที่โกหกหลอกลวงต่อนักบวชมาแล้วเหมือนกัน เหตุเพียงเพราะต้องการไฟเท่านั้นเอง แล้วสมเด็จพระพุทธศาสดาก็รำลึกอดีตชาติของภิกษุผู้นั้นด้วยปุพเพนิวาสานุสติญาณตรัสเล่ากปิชาดกขึ้นดังนี้ พาราณสีนครครั้งอดีตรุ่งเรืองอยู่ริมฝั่งคงคามหานทีปวงประชาทุกวรรณะใช้ชีวิตมีความสุขสงบเป็นอันดี ในครั้งนั้นยังมีครอบครัวพราหมณ์ตระกูลหนึ่งอยู่กินกันได้ไม่นานก็ให้กำเนิดลูกน้อยเป็นทายาทสืบสกุล พราหมณ์สามีภรรยาทั้งสองต่างเลี้ยงดูลูกและใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขจนกระทั่งลูกเติบโตเป็นกุมารน้อยวัยกำลังน่ารัก นางพรามณีผู้เป็นแม่และภรรยาของบ้านก็มาจากไป
<laughs> แม่จ๋าแม่จากลูกไปพรหมโลกแล้ว <laughs> แม่จ๋า
อย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลยลูกเอ้ย บัดนี้แม่ของเจ้าหมดกรรมในชาตินี้แล้ว ทำใจซะเถอะลูก
เมื่อทำพิธีปลงศพนางพรามณีนั้นความเป็นอนัตตาไม่มีสิ่งใดมีอยู่จริง ทุกสิ่งที่เป็นอนิจจังก็ประจักษ์ชัดแก่ผู้ที่เฝ้ามองดูอยู่ข้างหลัง
ลูกเอ๋ย เจ้าจงดูเถิด ทุกสิ่งไม่ใช่ของเราเลยจริงๆแม้เนื้อหนังมังสาของเราก็ต้องทิ้งไว้เมื่อตายลงถึงมีทรัพย์มากเมื่อวาระสุดท้ายของชีวิตมาถึง ก็มิอาจเอาติดตัวไปได้เลยสักชิ้นช่างเป็นทุกข์ยิ่งนัก
หลังจากจัดการเรื่องศพของภรรยาเสร็จสิ้นแล้ว พราหมณ์ผู้เป็นสามีก็ตัดสินใจมอบบ้านเรือนทรัพย์สินแก่ญาติและคนรับใช้จนหมดสิ้น
บัดนี้ข้าพเจ้าได้สละแล้วซึ่งทรัพย์สินความสะดวกสบายทั้งหลาย ทานอันข้าพเจ้าได้กระทำนี้จงเป็นเครื่องนำสู่ธรรมะอันสงบในเบื้องหน้าด้วยเถิด
เมื่อตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้ว พราหมณ์ผู้เป็นพ่อจึงจูงมือลูกน้อย มุ่งหน้าสู่ป่าถือศีลบวชเป็นฤาษีโดยให้บุตรชายบวชเป็นดาบสกุมารน้อยคอยติดตามไปด้วยกัน
ตามพ่อมาเถิดลูกรัก เราทั้งสองจะไปบำเพ็ญภาวนาค้นหาความสุขที่แท้จริงของชีวิตกัน
ขอรับท่านพ่อ
ฤาษีออกเสาะแสวงหาสถานที่อันสงบเป็นสัปปายดีเข้าที่หนึ่งในแนวป่าหิมพานต์จึงจัดการปลูกศาลาอาสมขึ้นหลังหนึ่ง เพื่ออาศัยพักสังขารหลบแดดฝนและปฏิบัติธรรม ส่วนดาบสน้อยแม้ยังเยาว์วัยนักแต่ก็รู้ประสาเฝ้าปรนนิบัติพระฤาษีคอยหาผลไม้น้ำดื่มกินมิได้อนาทรตามพละกำลังตน
ฮึบ เก็บผลไม้นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันแฮะแต่ก็สนุกดีเอากลับไปให้ท่านพ่อดีกว่า
จนวันเวลาล่วงเลยมาได้ระยะหนึ่ง ทุกๆวันในบริเวณใกล้อาสมฤาษีนั้นยังมีลิงเกเรตัวหนึ่งมักแวะเวียนมาคอยสังเกตสังกาดูความเป็นไปของฤาษีและดาบสน้อยอยู่เสมอ แม้ขณะนักบวชพ่อลูกออกป่าเพื่อหาผลหมากรากไม้เป็นอาหารประทังชีวิตมันก็ยังพยายามเฝ้าติดตามไปแทบทุกแห่ง นับวันลิงตัวนั้นก็ยิ่งเฝ้าดูฤาษีและดาบสน้อยใกล้เข้าทุกที พระฤาษีแม้รู้ทันแต่ก็มิได้แสดงออกยังคงบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างสงบต่อไป และแล้ววันหนึ่ง เมื่อนักบวชพ่อลูกกลับจากป่าญาณสัมผัสของพระฤาษีก็ล่วงรู้ถึงสิ่งผิดปกติในอาสมของตน
เกิดเหตุไม่ดีที่อาสมของเราแล้วล่ะ ดาบสน้อยเอ๋ยรีบตามพ่อไปดูกันเถิด
เมื่อมาถึงก็พบว่าภายในอาสมถูกรื้อค้นทำลายข้าวของกระจุยกระจายไปหมด
ท่านพ่อดูสิ เรามาอยู่ในป่าลึกกันแท้ๆยังมีโจรใจบาปมาขโมยของอีกจนได้
ช้าก่อนลูกพ่อ เหตุที่เกิดนี้ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์หรอก หากแต่เป็นลิงตัวนั้นมากระทำตามวิสัยของมันต่างหากล่ะอันวิสัยของลิงป่านั้นเจ้าเล่ห์เพทุบายมันทั้งดุร้ายเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีความเป็นมิตรเก่งในกิริยาหลอกลวงให้หลงในอาการจนไม่อาจทายใจของพวกมันได้ถูก ที่สำคัญนะมักจะกระทำชั่วชอบลักขโมยให้ผู้อื่นเดือดร้อนอยู่เสมอ
ครั้นสิ้นวสันตฤดูพิรุณหยาดสุดท้ายก็หยุดลง ลมเหมันก็เริ่มเดินทางมาห่มพื้นป่า อาสมของฤาษีเองก็ไม่ได้รับการยกเว้น พระฤาษีจึงหยิบเอาหนังเสือโคร่งที่เก็บไว้ออกมาคลุมเฉวียงบ่าให้ดาบสน้อยปากก็พร่ำสอนว่า
นี่ ห่มหนังเสือโคร่งแล้วก็ผิงไฟก็จะได้บรรเทาความหนาวลงได้แล้วเราก็จะได้นั่งสมาธิบำเพ็ญภาวนากันอย่างอบอุ่นนะลูก
อืมอุ่นขึ้นจริงๆด้วยขอรับท่านพ่อ
ฤดูหนาวคราวนั้นพระฤาษีและดาบสน้อยห่อหุ้มร่างกายมิดชิดและก่อกองไฟไล่ความหนาวการดำเนินจิตบริกรรมกสิณในอาสมอย่างอบอุ่นราบรื่นมีสมาธิตามปกติ ต่อเมื่อครั้งมีเสียงดังที่หน้าประตูอาสมดาบสน้อยซึ่งยังเข้าสมาธิไม่นิ่งสนิทก็มองดูออกไป
ฮะ มีฤาษีมายืนหนาวสั่นอยู่ขอเชิญท่านเข้ามาหลบหนาวในบรรณศาลานี้เถิด
ดาบสน้อยเอื้อมมือเปิดประตูให้แขกผู้มาขอพักหนาวทันใดนั้นเองพระฤาษีผู้เป็นบิดาก็คว้าคบไฟชิงก้าวตัดหน้าออกไปก่อน
ช้าก่อนดาบสน้อยของพ่อ อาคันตุกะตัวนี้ไม่ใช่ฤาษีที่ไหนหรอกลูก หากแต่เป็นผู้หลอกลวงเราด้วยเอาหนังเสือและชฎาจากซากศพฤาษีที่ตายแล้วมาห่ม หวังพักผิงไฟแก้หนาวก็เท่านั้น
เมื่อเจอคบไฟวูบวาบฤาษีปลอมก็กระโดดหนีตามสัญชาตญาณลิงแต่เดิมเมื่อหลบหนีจนพ้นเปลวไฟแล้วลิงนักหลอกลวงแยกเขี้ยวยิงฟันคู่ยังไม่พอใจแล้วก็หลบหนีไปจนไกลและไม่กล้ากลับมารบกวนสองนักบวชพ่อลูกอีกเลย เมื่อตรัสเล่ากปิชาดกจบแล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงประชุมชาดกในพุทธกาลนั้นว่า ลิงเกเรกำเนิดเป็นภิกษุผู้โกหกหลอกลวง ดาบสน้อยกำเนิดเป็นพระราหุล พระฤาษีเสวยพระชาติเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า